ค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะอยู่กับแอนแล้วก็ช่องนัวปากนะคะก็คลิปนี้นะคะจะมาทำตามสัญญาเนาะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะเนื่องจากว่าแอนเคยรับปากไว้ว่าจะถ่ายคลิปตามคำเรียกร้องอยู่สามคลิปนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ไปกดติดตามช่องใหม่เนาะก็ตอนนี้สภาพอากาศตอนด้านโน้นนะคือฝนกำลังจะมาแล้วเดี๋ยวขออนุญาตรีบเดินไปถ่ายคลิปอัปเดตบริเวณนี้มาฝากเพื่อนๆดีกว่าตามคำสัญญานะคะคือเพื่อนๆขอมาว่าอยากจะให้ไปอัปเดตนะคะช่วงบริเวณซอย สิบสามทับสาม สิบสามทับสี่ นะคะแล้วก็บอยทาวน์เนาะว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้อยากเห็นบรรยากาศจังเลยนะคะคลิปนี้เนาะแอนก็จะมาทำตามคำสัญญานะมีเรื่องนึงนะคะขอ ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยก็แล้วกันแอนจะมีการแจก ข้าวสารอาหารแห้งนะคะอีกหนึ่งรอบนะรอบนี้จะทำเป็นถุงยางชีพนะคะจะไม่ได้เอ่อจะไม่ได้เป็นกับข้าวสำเร็จรูปเนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากจะโอนเงินนะคะมาสมทบ ในการร่วมแจกในครั้งนี้ก็สามารถทักไปได้นะคะที่เพจแอนนัวปากเนาะแอนก็จะได้รวบรวมแจกอีกรอบเดียวนะคะรอบสุดท้ายก่อนที่แอนจะเดินทางไปตุรกีเนาะ ก็ใครสนใจก็ลองทักมานะคะ ซึ่งรอบที่แล้วนะคะก็ มีน้ำใจจากเพื่อนๆหลายคนนะ โอนเข้ามาก็ซื้อได้แบบค่อนข้างที่จะเยอะแต่ก็ยังไม่พอนะคะ ทุกวันนี้ก็ยังคงมีข้อความทักเข้ามาหาแอนเรื่อยๆนะว่าจะแจกอีกไหมแจกเมื่อไหร่แจกที่ไหนนะคะยังไม่ได้รอบที่แล้วไปไม่ได้เลยอะไรอย่างนี้นะคะเป็นต้นเนาะ ก็ถ้าเกิดใครนะคะสนใจอยากจะร่วมบุญกันในครั้งนี้นะ ก็ทักมาได้นะคะ ตอนนี้ก็แอนตั้งต้นไปก่อนเลยก็คือได้ ไข่ไก่นะคะยี่สิบแผงจากแอนเนาะแอนเป็นคน เริ่มต้นเลยนะคะรอบนี้เนาะ แอนก็จะร่วม ทำบุญร่วมแจกด้วยนะคะคือไข่ไก่ยี่สิบแผง นะคะรอบนี้คิดว่าน่าจะแจกเป็นพวก ไข่ไก่พวกปลากระป๋องพวกมาม่าอะไรประมาณนี้นะคะถ้าเกิดใครสนใจก็ลองทักมาได้นะคะ ที่เพจแอนนัวปากเนาะ ตอนนี้นะคะบริเวณที่แอนเดินอยู่ก็เป็นซอย สิบสามทับสาม นะคะต้องบอกว่า ค่อนข้างที่จะเงียบมากๆเลยนะคะ อีกไม่กี่ชั่วโมงนะคะก็จะมีการ เคอร์ฟิวนะคะ ซึ่งตอนนี้แอนถ่ายคลิปก็ หกโมงกว่าๆจะเกือบหนึ่งทุ่มนะคะ แอนก็ต้องรีบเดินรีบถ่ายนะแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน ก็หวังว่าจะชอบนะใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะคะ คอมเมนต์มาให้กำลังใจได้เนาะ ช่วงนี้ที่พัทยานะคะก็ อยู่ในพื้นที่ชลบุรีเนาะ ก็เป็นสีแดงเข้มนะคะ มาหลายวันแล้วแล้วก็ สำหรับใครนะคะที่รอเงินเยียวยาก็อย่าลืมนะคะอาชีพอิสระเนาะไปลงทะเบียนนะคะ เอ่อมสี่สิบนะคะ แล้วก็ ไปจ่ายเงินสมทบนะคะได้ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น เนาะ เดี๋ยวทาง ประกันสังคมเขาน่าจะ ดูนะคะ รายละเอียดแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแอนจะพาเพื่อนๆนะคะเดินลัดมาตรงนี้เดี๋ยวเราจะเข้าซอย สิบสามทับสี่ กันค่ะเพื่อนๆก็รอบต่อไปนะถ้าเกิดแจกก็คงจะแจกจอมเทียนเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าที่พัทยานะก็มีคนเอ่ออยากจะทำบุญกันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแล้วก็มีคิวค่อนข้างที่จะเยอะจอมเทียนเนี่ยจะไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีใครไปเท่าไหร่นะคะแอนก็เลยรู้สึกว่าเออเราก็แบ่งไปทำที่จอมเทียนเนาะก็อนุโมทนาสาธุนะคะกับเพื่อนๆหลายๆคนในรอบที่แล้วนะคะขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะนี่ค่ะตอนนี้เราอยู่บริเวณซอย สิบสามทับสี่ นะคะนี่ค่ะก็เงียบๆค่ะแต่ว่าก็ได้สัญญาแล้วว่าจะมาถ่ายอัปเดตให้ดูนะคะแอนก็ต้องมาเนาะบรรยากาศก็เงียบปกติเหมือนเดิมเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวแอนจะพาเดินเข้าไปดูในบริเวณบอยทาวน์นะคะแล้วเราก็จะเดินอ้อมไปทางแยกไฟแดงนะแล้วก็เดินลงชายหาดเนาะคลิปนี้ก็อาจจะเดินเร็วนิดหนึ่งนะคะนี่ค่ะบริเวณบอยทาวน์ตอนนี้ก็มีการเอาป้ายนะคะหรือว่าผ้าแบบนี้นะมาคลุมไว้ก่อนหน้านี้ยังไม่ได้คลุมนะคะสีดำเนาะเอามาคลุมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะต้องบอกว่าบอยทาวน์ก็คือปิดเงียบหมดนะคะไม่มีร้านไหนเปิดเพราะว่าบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นบาร์แทบจะทั้งหมดเลยนะคะก็เป็นหนึ่งในสถานที่นะคะที่ต้องมีการปิดเนาะตอนนี้ร้านเสริมสวยก็ปิดนะคะนี่ค่ะเป็นไงกันบ้างคะเงียบใช่ไหมที่จริงวันนี้นะคะแอนจะออกมาถ่ายคลิปตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะคะแต่ว่าก็ยุ่งๆนะคะอยู่กับหลายเรื่องไปธนาคารธนาคารนะคะเพราะว่าเอกสารบางอย่างหายนะคะต้องไปทำบัตรใหม่ทำนั่นทำนี่นะคะก็เลยไม่ได้มาถ่ายคลิปตอนกลางวันก็เลยเพิ่งว่างนะคะก็ออกมาถ่ายคลิปอัปเดตตอนนี้อีกอย่างช่วงกลางวันเดี๋ยวนี้ก็ร้อนมากเลยค่ะ นี่นะคะยิ่งร้านนวดปิดยิ่งยิ่งเงียบเข้าไปใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆดูเห็นไหม นี่นะคะ หลายคนชอบนะคะในการถ่ายคลิปแบบนี้ก็ขอบคุณนะคะหลายคน ต้องขอโทษด้วยถ้าเกิดทำให้ใครแบบว่ารู้สึกไม่สบายใจนะคะในการได้รับชมคลิปภาพบรรยากาศแบบนี้แต่ว่า ความรู้สึกแอนคือแอนก็ไม่ได้มีเจตนานะคะที่จะนำภาพที่เศร้าหรือว่าอะไรมาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน แต่มันก็คือเรื่องจริงนะคะ เหตุการณ์จริงที่มันเกิดขึ้นเนาะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจนะคะมันเป็นงานนะคะ อย่าลืมนะคะถ้าเกิดใครสนใจนะทักมาได้นะคะ แอนน่าจะแจกอีกรอบนึงก่อนเดินทาง นะคะแต่ว่ารอบนี้จะทำเป็นแบบถุงยังชีพเนาะ จะไม่ได้แบบว่า แจกเป็นข้าว กับข้าวเหมือนรอบที่แล้วนะคะ รอบที่แล้วก็มีกับข้าวนะคะ รอบที่แล้วข้าวสารห้ากิโลก็ได้ เกือบร้อยถุงนะคะก็มีการแจก บริเวณ รอบๆแถวที่แอนอยู่นะคะ ก่อนที่จะไปแจกชายทะเลเนาะพอไปถึงชายทะเลก็เหลืออยู่ประมาณเจ็ดสิบถุงนะคะ บางทีก็ขับรถไปกำลังจะไปแจกเจอชาวบ้านนะคะกำลังคุ้ยขยะอยู่ข้างทางอย่างเงี้ยแอนก็จอดรถเอาให้เขาเลยนะคะ เพราะเราเห็นเราก็เออ แบบต่อหน้าต่อตาแบบนั้นเราก็อยากจะให้เขาได้นะในสิ่งที่เรากำลังจะเอาไปแจกนะคะก่อนคนอื่น ก็ต้องขอขอโทษนะคะสำหรับใครที่ ไม่ได้นะคะในรอบที่แล้วแอนก็ทำดีที่สุดนะคะ ตอนนี้นะคะถนนหนทางที่พัทยานะมีการปรับปรุงนะคะทำถนน ตามสี่แยกนะคะ บริเวณต่างๆค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ นี่แบบนี้เนาะ นี่นะคะถนนเส้นนี้เดี๋ยวเราก็จะเดินไปมันจะ ผ่าน ถนนคนเดินพัทยานะคะหรือว่า Walking Street นั่นเองเนาะ บรรยากาศฝั่งโน้นก็คือ เงียบหมดนะคะปกติจะเป็นร้านนวดซะส่วนใหญ่นะคะฝั่งโน้น เห็นไหม มันก็จะเงียบๆแบบนี้เนาะ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบนะคะ คลิปในการอัปเดตในวันนี้เนาะ ก็พามาเดินดูภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะคะทำตามสัญญายังเหลืออีกหนึ่งคลิปนะคะที่แอนสัญญาไว้ จะเป็นที่ไหนก็เดี๋ยวรอติดตามนะคะ เพราะว่าแอน พูดไว้แล้วนะคะตอนก่อนหน้านี้ตอนจะเปิดช่องใหม่ว่าเออแบบจะไปทำตามสัญญานะคะ สามคลิป นะคะใน ที่เพื่อนๆอยากจะให้ไปนะคะ ก็ เดี๋ยว เราจะขอจบภาพบรรยากาศนะคะไว้ช่วง บริเวณเท่านี้ก็แล้วกันขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่กดเข้ามารับชมเนาะเพราะว่า แอนดูภาพบรรยากาศแล้วอีกไม่นานฝนน่าจะตกนะคะ เดี๋ยวต้องขับรถกลับบ้านไปอีกเนาะเดี๋ยว ตกมาไม่สบายอีกนะคะ อย่าลืมก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะถ้าเกิดใครสนใจนะอยากจะร่วมบุญทำ ถุงยังชีพแจกในรอบนี้นะคะทักมาเลยนะคะที่เพจแอนนัวปากเนาะ ก็ขอทุกคนมีความสุขนะคะดูแลสุขภาพด้วยไว้เจอกันคลิปหน้านะขอบคุณ สำหรับการติดตามการรับชมนะคะแล้วก็ การ support ใน หลายๆเรื่องนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขเช่นเดียวกันนะคะก็ดูแลสุขภาพด้วยช่วงนี้โควิดระบาดทั่วไทยนะคะ ใส่หน้ากากอนามัยเนาะ ตอนที่ออกมาจาก บ้านหรือว่าเคหสถานของเพื่อนๆนะคะ ล้างมือบ่อยๆนะคะแล้วก็อย่าลืมพกเจลแอลกอฮอล์ด้วยก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ช่วยเรา save ตัวเองได้อีกในระดับหนึ่งเนาะฉีดพ่นบ่อยๆก็แล้วกันนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะว่าแอนจะพาไปดูที่ไหนนะคะก็พยายามจะอัพคลิป ทุกๆวันนะคะให้ได้เพราะว่าอยากจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมก่อนที่แอนจะไปต่างประเทศเนาะเพราะว่าหลังจากที่ไปต่างประเทศแล้ว คลิปก็จะเป็นการ ท่องเที่ยวต่างประเทศนะคะแล้วก็ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของคนที่อยู่ต่างประเทศจะเป็นยังไงนะคะก็หวังว่าจะได้รับการตอบรับจากเพื่อนๆอีกเช่นกันเนาะก็ติดตามดูดูคลิป นะสนับสนุนแอนก็ ด้วยก็แล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ